ไปดีพ่อแม่พี่น้องสู่กุสู่คนสู่หมองสู่บอนเนาะพบพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็มาเที่ยงหน้าเท่าแม่คือเก่าพี่น้อง
น่ะ น่าแล้ว คนของน้ำเก่า
มาเที่ยงหน้าพาสุกมามาเบิ่งอัน
โอ้มีต้นดู
พ่อน้องแทนนั่นก้นนั่น
สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
โถส้วมก้นนั่นเฮ็ดห้องน้ำ
จ้าสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุง ไว้ไว้
ถ้าพ่อน้องแทนขุดห้องน้ำ
กับสบายดีป้าลุง
แน่
สบายดีพี่น้อง
ไปเลยขยับไปผูกไปบุญไปจ้ะ
มาสิไปบ่บุญพ่อนกันอยากไปพ่อนพ่อนก่อน พ่อนขันอยากไปนะสิพาไปส่งซองหนึ่ง
เราไปยังกินเด้อ
อืม น้องแทนใส่สูทสีเหลืองเลยพี่น้องเอ้ย
เอออีหัวไข่บ้านต้นธิดาห้ำถิ่มแล้ว
เนาะ
หมามันจะ
หมาน้อยหมาใหญ่
มาใหญ่ได้ลุง
หมาเขามาเอาเพื่อนลงเช้าเลย
ของชาวหลาก็พรมินนี่อัน
บ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดใหญ่ดอก
ง่ายนะก็
เออก่ออันนี้เราไม่ได้ก่อใหญ่ดอกเฮ้อจำมากระจกเลย
อืม
น้องแทนนะเศร้าแล้วพี่น้องทายนะ
ตีนเด้อ
แม่มาใส่
พาไปหาหมอแล้ว
ตีนเด้อ
เกิบเจ้าเป็นยังเฮ้ย
เดี๋ยวตรงนั้นมา
เออ เออ
เศร้าแล้วพี่น้องพาไปหาหมอเนาะพาก็ว่าแม่น้องแทนคือบ่พาไปหาหมอมีแต่มัวถ่ายคลิป พาไปพี่น้องเอ้ยแต่แม่น้องแทนบ่ได้ถ่ายคลิปพาไป พาไปตลอดนั่นแหละบ่แม่นว่าสิป้ายเพิ่นน่ะนะเพิ่นกินยายังก็บ่เศร้าบาดนี้
ห้ามห้ามห้ามอาสิถาม อีทอนมันพาบังห้ามไปอันหาหมออยู่ลูกเออ เออ
มึงหาตัวเขา
เออ
พาไปหา
นอดมือ
พาไปบ่ลูกบ่
หมอ ก็สิเศร้ากับไปเศร้าอยู่ในบ้านปังพี่น้องเอ้ย หมอซอง
ใกล้ๆอีพอไข่พันงาที่ดา
ยาซองกวดหนึ่งกินสี่บ่วงหนึ่งตูดเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่คือเพิ่นถ่ายเธอเดียวถ่ายปกติแต่ว่า
ยายังมา ยาสามทุ่ม
จากยาอิหยังหนายาน้ำมันขุ่นๆดอกยาน้ำขุ่นๆสีเหลืองๆ
มีหูยังวะ มีหูมัน
ไปหาหมอ
กล้องบ่
หมอส่องไปเฮิงเลยไป
จักเด้
เฮ้ย
ถ้าหูอันนั้น ไปเศร้าอยู่หมอใกล้ๆนี้พี่น้องก็พาไปไกลๆก็พาไป อยู่ในเมืองก็พาไป พาไปแต่หมอบ่อยู่
อืม
อยู่ในเมืองเมืองนะมองที่ตลาดดู
ติธุระดูว่าซะ
อ้วนก้อนลุง
พออัน
เฮ้ย
พ่อใหญ่แม่น้องมะลิพ่อใหญ่น้องมะลิ
ทางนี้ต้องพูดทางนี้
เกะกะ
มาปล่อยมาปล่อยมา
ไม่ทาน
เอาไปให้พอไข่ค่ะ
เฮ้ยจะไปเอาที่น่ะ
อืม
อย่าเล่นติลูกหมักโจกนะ
ทับตีน
มาแม่คอมา
อืม
แม่คอเนาะ
เดี๋ยวนี้เอาสิบักต้น
ซื้อน้ำแข็งก่อน
ต้นดูนี่ตากินอยู่บ่ต้นดูน้อย
ไปซื้อน้ำแข็งมาใส่
เก็บไว้
น้ำก่อน
กินบ่ยังมันมันบ่ได้ซึ้งเนี่ย
น้ำเจียวมานำอันน้ำส้วมมานำเด้อ
นั่นน่ะ
น้ำส้วม
โอ้มันกิน
ฮะ
มันเข้ม
โอเค ใช้ใช้ทำมันยัง
ไปกินน้ำยังซะ
โอ้ยที่ด่ากับบ่มีแท้เลย
หาเด้นะเด้นะนะนะ
ใหญ่นะ
หน่วยเหลื่อมๆนั่นน่ะ
เอาเอาตักไปทางใดวะ
ตักออกผู้แล้ว
มามามาขึ้นบักดาให้ก็เด้อ
ดีป่ะ
เออดาให้ก็เด้อ ดาเด้อ อันนี้นี่นี่ นี่นี่
ง่ายไว้เนาะ
นี่
พ่อน้องแท้มาเฮ็ดห้องน้ำให้เท่าแม่พี่น้องเอ้ย
เออเอาเอา
ขุดโถส้วม ขุดบ่อนทั้งขี่ทั้งถ่ายเนาะพี่น้อง สิก่อก่อทั้งนี้บ่ ก่อทั้งนี้บ่
ก็ออกมาเยอะแล้วนะ
โกมักซิดานี่ก็ ตัดออก โอ้ได้มักซิดามาแม่ขอกินได้ไหม
มาตัว
ขอกินได้
เปิดก็ได้
โอ้ เก่งเก่งเก่งตบมือตบมือ ตบมือให้แม่เบิ่งได้ไหมไหม อืมโอ้ย
ก็ดีนี่เนาะ
จังได
บักฮามจะเอาไปใส่ระวังตกด้วยลูก
ได้ได้นี่นะ เหตุไรเงานั่นน่ะ
เรื่องมันกะ มาถูกเรื่องที่เก่าเนาะ ยากที่กะ
ผู้เหตุกับพ่อน้องแทน กับอ่าวกับลุง พ่อใหญ่นอกมะลิ ก็ดีใจน้ำท่าแม่เนาะบ้านนี้แม่ท่าแม่เพิ่นมีได้ ห้องน้ำห้องในเลยเนาะ จะสิบ่ได้เที่ยวถ่ายเที่ยวอันเขาป่า
โอ้ นี่แหละเขาว่าเขาว่าเขาตาคานี่เขาเจ้าคนคานี่เขาลองเบิ้งเห็นให้ลองเบิ้ง
อืม <laughs>
คนคุ้มนี่ได้ครับ เขาเนี่ยว่า เขาตักเจ้าคนคานี่ไปเฮ็ดเบิ่งเลย
บัดโตอยู่ลุ่มนะคือสิแข็งคักเนาะ
เฮ้ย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 
มันแต่เกิดแล้ว
มันเป็นกีตม
โอ้ยหน้ำมังอยู่ตลอด
มันเป็นกีตมในติกี้
แต่เด้อพอต้นข้างพาหลอกน้ำหัวน้ำห้อง
อ้าวหาหน่อไม้เหรอวะ
เออได้หน่อไม้มักลายหนึ่ง
อย่างว่าแล้วจะพาก็ได้หน่อไม้อยู่เด้เอา
ใบมก
จะไปเนี่ยไปถึงสี่โค้ง
<laughs>
เพิ่งแล้วมาก็ต้อง
เออฮิตาถิ่มแล้ว
มียังงั้นนี่นะ
ใช่แต่จิแจ็คนี่ฮะแหละ
โอ้ คือบ่เอาอัน นุ่มแสงเดือนราชวงศ์ผู้
ไหน
สะปอกสะแป้งผู้
ไหน มาไหน
นี่แหละนี่
ไม่ที่ที่มุ่งกันนะก็ปิดเลยนี่ที่มุ่งขึ้นน่ะ
จักแหละจักชีวิตหรือบ่ปิดแหละ
คือแล้วเขาประกาศปิด
ปิดบ่ได้ นายเมื่อเขาก็ย่องต่อ
โอ้ตัวนี้
นายก็อยู่ห่าง
ดูดื้อแท้เหรอ
อยู่ดีนายเมาแห่งอันตรายอีก
อืม
ปัดพอน้องแทนสิว่าเอาไปน้องเลย
โอ้เขาก็เมื่อจังเวลาก็เมื่อเมื่อเขาเขาเขากับกับทางการเลยเต็มเจ้าบ้านนี้ เขาก็มาเจ้าเลยเจ้าในบ้านนี่ เขาจะมี ได้ขั้นตอนหนึ่งได้
โอ้
โอ้เห็ดพี่น้อง
ดึกลงมายังนี่ผมกินบ่
ให้พอมึงกินเด้อ ให้พ่อน้องแทนกินเลย ขาด
นี่นี่
ไม่อยาก
พี่พี่เอาโซนนี้ก่อน
เออเออเออ
นี่ได้คือบุญอาบแท้
เออปรุงมาแล้วปรุงมาแล้ว แล้วแล้วเออ
อันนี้เขาเอิ้นเล็กสแลง
ตั้งไว้ตั้งไว้
โอ้ ขุดปัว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 แล้วเนาะ
ว่าน้อยๆหน่อยสิ
เฮ้ยว่ามันคนเนี่ยมันจะตั้งไง
นี่ใส่คุไว้ใส่คุไว้
คนขึ้นคนขึ้นแล้วเนาะลุง
เออ คุไว้เด้อ
เอาถึงดีเราเห็ดนะเว้นดีเราเห็ดน้องอ่ะ มันแตกเหอะแล้วก่อนปักแกงปึ๊ดขึ้น ก่อนปักแกงปึ๊ดขึ้นนะ เออจะไปไกลยังมาเศร้านะน้องนะแล้วก็น้องนะ นี่เป็นคนที่ดินแล้ว
ใช้ใช้ใช้
กบของหนึ่งผู้ใดช่วงนะเขามาปล่อยนะ
โอ้ยแค่สามสอบเลยเถอะ ไปเลยนะน้องปีไก่นี่
มันจะกบมันจะห้อยฮะ
น้องแทนใส่สูทสีเหลืองขักมันยังเลย
บ่ห้อยกับปล่อยลง
ถือหมักงิ้วอีก
ห้อยกับปล่อยลงมาไกลๆไม่เบิด
อืม
บ่มีสไลเดอร์บ่
บ่ได้กัดหมักงิ้ว
ส่วนที่ปัด
เขามาขายเนี่ยผมไปเจ้าเนาะเป็นบุญผมเนาะ
คายอยู่ดอก
คล้ายเครื่องเล่นอะไรเห็นตักอยู่จะ
โอ้ยพอดีเลยป้านี่เบิ้ลแล้วเปล่าสองดอก
ไม่ใช่
นะแทนเนาะ
ท่านไอ้ตันนั่น
บ่ห้ามสิเอาบ่รถนะ เอาบ่รถบึ้นๆนะ
เอาสิมาตอดเงาตอดเงา
เอาเอามาเนี่ยได้รถน้อยคนบางใหญ่สี่แป้งแม่นอยู่
เออใส่ ใส่
พากันขุดห้องน้ำเฮ็ดห้องน้ำ ให้ทำแม่
เอาสิมาตอดเงาจะเสียพระพันบอกเลยว่า ไปได้ไหม
วันอ้อม
น้องแทนกับพาไปหาหมอกับ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เศร้าแล้ว พายก็คอมเมนต์มาเนาะ
เห็นเอาฉันดีกว่าน้องเลยเด้พ่อแก่พืชถือ
ก็เศร้าแล้วดีแล้วคือแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นปกติแล้ว
ว่าเราจะกวนเอง ยกสามดวงกวนของงามบ่ได้บ่เล็กบ่พอสอง โอ้
บางคนก็ว่าแม่แม่น้องแทนนะว่าแม่น้องแทนบ่พาน้องแทนไปหาหมอพาไปพี่น้องเอ้ยแต่แม่น้องแทนบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
เอามามามา
บ่แม่นว่าสิบ่แม่นว่าแม่น้องแทนสิมัวแต่ถ่ายคลิปได้แม่น้องแทนก็เป็นห่วงคือกันในลูกเนาะ
ทีนี้เอาไหมเอาไหมเก็บไหมเก็บไหม ถือมา เฮ้ยข้างหลังเอาไหมเอาไหมเอาไหมเด้อ
ได้เฮาก็เป็นห่วงคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย
นั่นนั่น
มันยังมานอนอยู่ ฮะ
ไปพามันไปรอบุญบุ ไปสิรถเด้อ
อืมสิรถเด้อ
สิรถเด้อ
เออ
สิรถเขาเรียกปลาอะไรไม่ได้หลุดได้
หยุดเลย
สิลงไปยังอ่ะนะลงอะไรได้นี่นะ เอาดังลง
พาของแทนไปเบิ่ง ไปเบิ่งทานเจ้าแขวงดู
เออ
ท่านเจ้าแข็งว่าซะ
คน คนงานคนงามจำได้วะ
เออ
เบิ่งเด้
มานี่จะบักตัวแสบ มาหาไม่ใช่ยังลูก โดดลงนี้ทีมลง ทีมลงใส่หัวโลกแทนนะ เดี๋ยวยูมาลงอีกเนาะ
ก็ถ่ายเอาคลิปไปเลย
ฮะ
ถ่ายลงคลิปด้วย
อืม
อาจจะแข็งนะ
ถ่ายจะแกงมาไว้นี่ครับ
<laughs>
เอาไปดูกินแล้วกะนะ
อันนี้แม่น้องแม่พ่อใหญ่ น้องมะลิ เพิ่นก็มาขุดนำ
เออจะอีกเด้อ
มึง มึงใส่กูโกงอีกบ่ ลาย
ไป
กดลงรถ
มึง
อีก
มึงมึงตักก้อนเบิด
บ่กดลงรถ เดี๋ยวจะชวนให้ดอกทาง
มันก็จั่ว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 มันก็ขุดง่ายอยู่เด้
มันคนในบ้านน้ำมูงมือหนึ่งสองสองคุ้ม
ฮะ
มือหนึ่งสองคุ้ม
มือหนึ่งซองคุ้มผู้ได้ขุดนะ
อ๋อนี่
เขาใหายแนวใด
โอ้ยกี่มันค่าราคามันถือหกร้อย
โอ้ยบ่ได้กูมือนะ
คู่มืออันนี้บ่ได้ได้คู่มืออันนี้แพง
พันหา
เอ้ย ขันพันหาขึ้นไป
มันกินลายนี่นี่กะกะลายกว่าพันหา
อืม
เมื่อกี้เนี่ยนี่มันก็พอพูดได้
โอ้ยไม่แล้วตอนนี้ตอนวิธี
ตอนตับอีดนะผู้ได้ขุดเนาะ
อันนั้นเด้น้องครับ ไอ้คนหนึ่งบ้าน นนทบุรีนนทบุรีเลย
ไผ่
จาก
จะนกบ่
เออคนหนึ่งลูกจันนุก
เขาคนจังมือวะ
ไอ้น้องกับไผ่ มันก็อ้าวสัตว์หัวเอิญใช่เนาะ
มาใช่กัน แม่ก็พ่อมึงที่
อยู่เซิงนี่เหรอ
ลาแล้วพี่น้องเคนะพอกันใหม่อยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะบ๊ายบาย
นานด้วยนะ